สวัสดีครับ คันนี้เป็น TOYOTA HILUX LN แปดสิบ ช่วงสั้นสี่ขอนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นรถวางคานนะครับ วางคานทำโฟวินไดนะครับ จดลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ คานหน้าเป็น แอล เจ เจ็ดแปด นะครับ คานหน้าเป็น Land Cruiser แอล เจ เจ็ดแปด คานหลังเป็น Pajero Shogun นะฮะ เฟืองตอนนี้เป็น สิบสี่หนึ่ง นะฮะ นี่นะครับ เหมาะกับยาง สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะครับ จะวิ่งดีนะครับ เครื่องยนต์เป็น สอง แอล Toyota นะครับ อินเตอร์บนนะฮะ เทอร์โบเป็น Getty Getty อาร์ เอส เอฟ ห้าสิบห้า วี นะครับ นี่นะฮะ กันชนหลังอะไรก็ครบนะฮะ รถก็ทำสีมานานแล้วนะฮะ แต่ดูสภาพโอเคอยู่ ผมก็เลยไม่ไม่ทำนะฮะ ไม่เก็บงานใหม่นะฮะ โอเคนะฮะ คือบางๆอยู่นะครับ สีสันก็ยังสวยอยู่นะฮะ ยางเป็น Bridgestone นะครับ Power Cruise สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะฮะ กระทะเหล็กผ่าธรรมดานี่แหละฮะ winch เป็นไฮล็อกนะครับ ไม่ใช่นะฮะ ไฮวินนะฮะ ไฮวินรุ่นล็อกนะฮะ ภาษียังเป็นหกเจ็ดอยู่นะครับ หมด มียอหกเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูนะครับ ข้างหลังเป็นแม็กไลเนอร์ เอ้ย เป็นแอโรไลเนอร์ของใหม่นะฮะ อันนี้ยังสภาพใหม่เลยนะครับ นี่นะฮะ เกียร์เป็น SURF ไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับ นี่ฮะ รถสามารถเอาไปลุยๆได้เลยนะครับ สามารถขยับยางใหญ่ได้ ผมมีเฟือง แปดสามเก้า กับแหนบชุดเก่าอยู่นะฮะ สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครชอบสเปคเป็นยางตะขาบยางใหญ่นะฮะ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะฮะ จะได้รถเที่ยวป่าที่สมบูรณ์เลยนะฮะ คันนี้เจ้าของเก่าท่านซื้อไปแล้วก็เอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันก็เลยลดขนาดลงนะครับ ขนาดลงให้เหลือนะครับ เดี๋ยวผมเปิด เครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เหมือนจะลืมเอากุญแจมา เดี๋ยวผมวิ่งไปเอาในออฟฟิศนะครับ เปิดเครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะฮะ นี่นะฮะ เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับ อินเตอร์บนนะครับ เทอร์โบเป็น Getty อาร์ เอฟ ห้าสิบห้า วี นะครับ พวงมาลัย power แอร์เย็นนะฮะ ก็พร้อมใช้เลยนะครับ แต่ผมไปเอากุญแจก่อนนะครับ ลืมกุญแจไว้ในออฟฟิศครับ นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ สามารถอัปเกรดเป็นยาง สามสิบหก ตะขาบได้เลยนะฮะ เฟืองทดอะไรมีหมดครับผมแต่ยางมีครับเพิ่มตังค์นะฮะ ผมจะจัดการได้ครับแต่อยาก ใครอยากจะใช้งาน ทรงนี้ก็สวยนะครับ เป็น แอล เอ็น แปดสิบ วางคานที่สวยอีกหนึ่งคันนะครับ เกียร์อะไรปั๊มเทอร์โบปั๊มแต่งด้วยนะครับ ลืมบอกไปนะฮะ นี่นะฮะติดแล้วนะครับ รอบต่ำตั้งไว้ต่ำซะหน่อยนะฮะ นี่ครับเทอร์โบเป็นปั๊มเทอร์โบนะครับ ปั๊มของตัวเทอร์โบแล้วนะฮะลดลดขนาดควันแล้วนะทุกทีควันขาวหวงเลยครับนี่ผมไอ้ไม่ใช่นะฮะควันดำนะฮะ มาทำงานด้วย เรื่องควันหมดแล้วนะฮะ เอาให้ดำน้อยลงนะฮะเพราะจริงๆคันนี้ตั้งสเปคไว้แบบ รถแรงยางสามหกนะฮะ นี่นะครับ TOYOTA HILUX LN แปดสิบ ช่วงสั้นสี่ขอ คานหน้า แอล เจ เจ็ดแปด คานหลังโชกุน winch ครบ เครื่องยนต์ สอง แอล Turbo Inter ปั๊มแต่ง ทรงสวยพร้อมใช้งานครับ